สวัสดีค่ะ ทุกปัญหามีทางแก้ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในรายการคิดดีมีทางออก วันนี้เราอยู่กับคุณชยาภานักวิจัยการเกษตรค่ะ โดยผู้ประสบปัญหาของเราในวันนี้คือคุณกันวราที่ประกอบอาชีพชาวนาค่ะ เรามาลองฟังกันนะคะว่าชาวนาเจอกับปัญหาอะไร ขอเชิญคุณกันวราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกันวรา ที่คุณติดต่อเรามาในวันนี้ คุณต้องการร้องเรียนเรื่องอะไรคะ
ฉันจะมาร้องเรียนเรื่องนาข้าว ก็นาข้าวมันเป็นแบบนี้จะให้ทำยังไง ชาวบ้านนะ ข้าวก็เริ่มจะไม่มีกินกัน ควายที่เลี้ยงก็เริ่มป่วยลงป่วยลง อีกอย่างฟางข้าวก็จะหมด เนี่ยค่าใช้จ่ายหนี้สินอ่ะก็มากขึ้นเรื่อยๆเลย ชาวบ้านอย่างเราอ่ะเครียดกันไม่ไหวแล้ว คุณจะรับผิดชอบยังไง
ค่ะ สิ่งที่คุณกันวราพบเจอนะคะ คือข้าวแห้งแล้งสัตว์ไม่มีอาหารกิน แบบนี้มันเกิดจากอะไรคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณกันวราปัจจัยมีหลายสาเหตุมาก คุณสามารถพาเราไปดูพื้นที่จริงๆได้ไหมคะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานที่จริงแล้วค่ะ ส่วนทางด้านหลังของดิฉัน ก็คือทุ่งนาที่คุณกันวราได้บอกไว้ก่อนหน้า แบบนี้มันเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
จะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ คือการใช้ปุ๋ย การใช้สารเคมีที่มากเกินกำหนด แล้วก็การพรวนดินที่บ่อยเกินไปค่ะ
และแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีคะ
อย่างแรกนะคะ เราต้องเปลี่ยนจากการใช้สารเคมีมาใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์แทนค่ะ ประโยชน์คือเพิ่มธาตุอากาศในพืช ฟื้นฟูจุลินทรีย์ในดิน ลดสารเคมีตกค้าง และช่วยให้พืชแข็งแรงค่ะ
แล้วอย่างนี้มันจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยด้วยไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ จากนี้นะคะ เรายังมีเทคโนโลยีตรวจวิเคราะห์ดิน สามารถรู้ความเป็นกรดด่าง ช่วยใส่ปุ๋ยได้ทุกชนิดไม่มากหรือน้อยเกินไป จากนั้นก็มีโดรนที่พ่นปุ๋ยชีวภาพ สามารถพ่นได้สม่ำเสมอและรวดเร็ว แถมยังลดการจะสะสมจากเคมีในพื้นดินด้วยค่ะ
โอ๊ย ยุ่งยาก ใช้อะไรนักหนา เงินก็ไม่ค่อยจะมี ไม่เอา ลำบาก
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เรามาตั้งสติแล้วคุยกันดีๆนะคะ เรายังมีปุ๋ยหลายประเภทที่สามารถทำเองได้และประหยัดมากๆด้วยค่ะ ส่วนเรื่องเทคโนโลยีเราจะเป็นคนจัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืม ก็ได้ แต่มันจะได้ผลจริงเหรอ
ได้ผลแน่นอนค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่ามันจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิมมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ค่ะ ปัญหาของเราในวันนี้ก็ถือว่าสามารถแก้ได้แล้วนะคะสำหรับทางบ้านที่พบเจอปัญหาเหล่านี้อยู่ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ